สำหรับโปรเจกต์ของพวกเรานะครับ กูก็มาแบบเรื่อยๆผ่าน Google มา เข้ามาที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเจออะไรครับ Arduino 220 โวลต์ Full Wave Control Bridge Rectifier แต่ตัวอย่างโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเป็นอะไรครับ <coughs> เป็น Control Rectifier คือแปลงกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงด้วยวงจร bridge นะครับเขามีอธิบายตัวนี้ตัดจากหนังสือมาใส่ไว้ให้นะครับ textbook แต่เรามาดูของจริง นะครับ ของจริงของเราเราจะมีตอนนี้ เรามีบอร์ด Arduino Uno อยู่ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
หรือใครจะ
เป็นบางคนครับอาจารย์
ฮะ
เป็นบางคนที่มี UNO ครับ
เหลือบางคนเองเหรอเฮ้ยเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้น
ใช่ครับ ส่วนมากเขามีนาโนนะครับ
เอ้านาโนก็ใช้ได้ <coughs> นะครับนาโนก็ใช้ได้ เอ้ล่าสุดกูไม่ได้กู ให้ซื้อ Uno หรือนาโนกูจำไม่ได้
นาโนครับอาจารย์
จริงๆแล้วนาโนเนี่ยกูจะไปใช้ในเครื่องควบคุมกระบวนการ <coughs> ซึ่งกูมีPlant Simulator อยู่แต่ตอนนี้มันติดโควิดก็เลยไม่ได้ไปแจกพวกเราเพราะมันจะต้องซ่อมต้องอะไรอีก นะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับแต่ครูจำได้ว่ากลุ่มของเราเนี่ยให้ซื้อ Uno มาใช่ไหม
ไม่มีครับมีบางคน
เอาไอ้ตอนนั้นไม่ซื้อครบทุกกลุ่มเหรอ
ก็ซื้อทุกคนซื้อแค่นาโนครับอาจารย์ยูโนจะมีเฉพาะบางคน
เหรออ่ะไม่เป็นไร แต่ตัวนี้คุณมองให้เป็น Uno ก็ได้นาโนก็ได้หรือใครจะเล่นเมกะก็ได้ ไม่ว่ากัน
ตัวใหญ่เลย
นะครับ <coughs> อ่ะตัวนี้ concept ของ งานตัวนี้คืออะไรครับ Control Rectifier เป็น Half Control ด้วยใช่ไหมส่วนตัวนี้คือส่วนของ power คือส่วนของ power ซึ่งเราจะได้ไฟ DC ออกมาใช่ปะ ในการถ้าใครใช้วงจรนี้ก็คือแค่เปลี่ยนโหลด เป็นอะไรครับเป็นหลอดไฟ ก็สามารถหรี่ไฟ แล้วก็ทำให้ครูดูผ่านอะไรครับผ่านวิดีโอคลิปผ่าน YouTube ได้แล้ว นะครับในกรณีที่เราไม่มีโอกาสได้เจอกันถ้าโควิดมันไม่ยอมหยุดนะครับ เสร็จแล้วภาค control ตัวนี้มาจากอะไรครับ มาจากบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ แล้วก็จะเห็นว่ามี output ออกมา2 output output 2 output เนี่ยมันเทียบได้กับอะไรครับ ครูเปิดให้ดูนะครับ กูเปิด IC Phase Control TCA 785 นะครับ Output ของมันก็คือเทียบได้กับตัวนี้ พันตัวนี้ Q1 Q2 หรือถ้าเทียบในอะไรครับเทียบใน Multisim นะครับเทียบใน Multisim ก็คือ T1 กับ T2 T1 กับ T2 ไอ้ U1 ตัวนี้ ก็คือบอร์ดไมโครแล้ว ทีนี้กลับมา เสร็จแล้วจาก output T1 T2 หรือ Q1 Q2 มันอะไรต่อครับ ดูภาคนี้ก่อนนะครับสัญญาณพันที่ออกมาเขามาต่อผ่านอะไรครับ ตัวนี้คือตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับเห็นไหม เดี๋ยวกูขยายเน็ต ตัวนี้คืออะไรครับทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์แบบอะไรครับ หัวลูกศร มอง หัวลูกศรลงนะครับทรานซิสเตอร์แบบ NPN ทั้งสองอันเลย แล้วเอา collector ขา collector ไปขับอะไรครับขับ trigger transformer transformer ตัวนี้ เป็น ratio 1:1 transformer ตัวนี้ พันด้วยมือก็ได้นะครับ เราสามารถซื้ออะไรครับ ซื้อแกน EI Ferrite รู้จักแกนหม้อแปลงแบบ ferrite หรือเปล่าครับเวลาเราพันหม้อแปลง กับอาจารย์ประเสริฐนี่เราใช้ laminate sheet steel ใช่เปล่าครับ เคยพันหม้อแปลงเปล่า เฮ้ยเงียบ
พันมอเตอร์ครับอาจารย์
ฮะ
พันมอเตอร์ครับ
พันมอเตอร์ไม่ได้พันหม้อแปลงใช่ไหม
ไม่ใช่พันครับ
อ้าวกูไม่รู้เว้ยไม่รู้ว่าหลักการพันนั่นแหละ ถ้าเป็นหม้อแปลงทั่วๆไปมันจะเป็น laminate sheet steel เป็น เหล็กแผ่นตัว E ตัว I มาประกบกันบนบ็อบบิน แต่ถ้าเป็นอันนั้นเป็นหม้อแปลง power แต่ตัวนี้เป็นหม้อแปลงสัญญาณ ratio หรืออัตราส่วน E 1ต่อ E 2ให้เป็น1ต่อ1ก็คือต้องการแยกภาค control กับภาค power ออกจากกัน ตัวนี้เราสามารถไปสั่งแกน EI Ferrite ที่มีขายเนี่ย มันจะมีหลายขนาดนะครับประมาณ 25-30 มิลนี่ก็ได้แล้ว 25-30 มิล 2 เซน 3 เซน เราจะ ได้ตัวบ๊อบบิน กับแกน ferrite แกน ferrite รู้จักแกน ferrite ป่ะ มันจะเป็นแท่งดำๆแต่มันจะเป็นแท่งเลยแท่งตัว E แท่งตัว I นะครับ มันประกอบกัน แล้วเราก็มาพันด้วยลวดอะไรครับ ด้วยลวดทองแดงเบอร์40เนี่ยนะลวดทองแดงเบอร์40พันอย่างละ100รอบพันด้วยมือนี่ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็มาต่อวงจรตามนี้ เสร็จแล้วฝั่งนี้อะไรครับฝั่งนี้อ้าวใครมองเห็นไหม มองเห็นเปล่าครับ
ซูมนะครับอาจารย์
เดี๋ยวนะคุณซูมนิด ปิดตัวนี้มา <coughs> ตัวนี้เป็น 12 โวลต์ DC power supply 12 โวลต์ DC power supply แต่เขามาผ่านอะไรครับนี่ <coughs> LM 7808 โอ้โห บ้านเรามีขายบ้างตัวนี้เป็น IC regulate 3 ขา นะครับ 12 โวลต์เข้ามามันก็จะปรับเป็น 8 โวลต์ แต่บ้านเราที่เคยเห็นส่วนมากจะเป็นอะไรครับ LM 7805 7805 จะออกมา 5 โวลต์
อาจารย์ผมเคยเห็น
7810 ฮะ
ครับมีครับในเน็ต
เหรอ7808นะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้เลทตามเขาก็ได้ นะครับ มันก็จะมีผลทำให้แรงดันเราอาจจะใช้ 7812 12 โวลต์ก็ได้ นะครับ ใช้ 12 โวลต์ก็ได้นะครับ ก็คือชุดนี้ก็คือเป็น 12 โวลต์ power plug เนี่ยตัวนี้ก็คือก็อาจจะเป็นอะไรครับเป็นอะแดปเตอร์หรือเป็น uncontrolled rectifier เป็นวงจรบิดเป็นหม้อแปลงก็ได้นะครับจ่ายเข้ามาปุ๊บ ตัวนี้เป็น voltage filter กรองแรงดันให้เรียบนะครับด้าน input output นะครับแล้วจ่ายสัญญาณ มานี่ ชุดนี้กับชุดนี้ ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ คือสัญญาณพันก็มาขับทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์มันก็ทำงานเป็นสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ พอเป็นสวิตช์ก็จะเกิดพันขึ้นทางด้าน primary แต่แล้วก็เหนี่ยวนำออกมาเป็น ทางด้าน secondary ก็คือวัตถุประสงค์ต้องการแยกภาค control ฝั่งนี้นะครับกับภาค power ฝั่งนี้ออกจากกัน หรือใครจะใช้พวก opto coupler ก็ได้นะครับ opto coupler รู้จัก opto coupler ไหมเนี่ย ตัวเชื่อมโยงทางแสงซึ่งมันเป็น IC สำเร็จรูปซึ่งเดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้ แต่ในงาน power โดยส่วนใหญ่นะครับก็ เดี๋ยวนี้โดยส่วนใหญ่ก็ นิยมใช้ Opto Coupler ก็หมายความว่าถ้าเป็นเชิงพาณิชย์จริงๆในโรงงานอุตสาหกรรม ตัวนี้ตัวก็เป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ ยี่ห้อไหน เบอร์อะไรฮิตาชิ มิตซูบิชิ ABB แล้วแต่ค่ายไหนอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่นนะครับ แต่ของเรา เราเอาไปทำเป็นโปรเจกต์เราก็ใช้บอร์ด Arduino ถูกดีนะครับ <coughs> เอามาขับ ไดโอดตัวนี้ใส่ไว้เพื่ออะไรครับ 1N4007 ใส่ไว้เพื่ออะไรเนี่ย
ใส่อะไรไปทางเดียวครับ
ให้ หน้าที่ของไดโอดก็คือกระแสไหลทางเดียวใช่ แต่พอมาใส่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่า freewheeling diode ก็คือเวลาที่มันเป็นไงครับไอตัวนี้สัญญาณพันเข้ามานะครับ สัญญาณพันเข้ามา เพราะฉะนั้นไอตัวทรานซิสเตอร์มันก็จะทำงานเป็นสวิตช์เป็นพัน เป็นพันย่อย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 ไป มันจะเกิดการเหนี่ยวนำขึ้น ในขดลวดหม้อแปลง เสร็จแล้วช่วงที่ Q2 มัน off หรือ Q1 off Q2 off on off ยังไงครับเอาไล่กลับมาดู เพราะสัญญาณพันที่จ่ายออกจากไมโครก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวนี้ Q2 Q1 เนี่ย ช่วงที่มันเป็นพันออกไปเราเรียกว่า on Q หรือทรานซิสเตอร์จะ on ช่วงนี้จะ off on off on off สลับกันไป ขณะที่ <coughs> ทรานซิสเตอร์มัน on off on off โดยเฉพาะช่วง off เนี่ย มันจะเกิดแรงดันเหนี่ยวนำต้านกลับเขาเรียกว่า back EMF ขึ้น ซึ่งมันจะมีแรงดันสูง มันจะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้พังเกิดการ breakdown เพราะฉะนั้นเราใส่ตัวไดโอดตัวนี้เข้าไป เพื่อที่จะ ป้องกัน back EMF คือให้มันลัดวงจรอยู่ภายใน ไอไดโอดตัวนี้เขาในวงจรแบบนี้เขาเรียกว่า free wheeling diode ซึ่ง จะต้องมีทุกครั้งนะครับ ตัวนี้เราเอาทรานซิสเตอร์ตัวนี้มาขับ หม้อแปลง แม้แต่ใน วงจรทั่วๆไป ถ้าเอาทรานซิสเตอร์ไปขับอะไรครับ ขับรีเลย์ขดลวดรีเลย์คร่อมขดลวดรีเลย์ก็ต้องใส่ตัวนี้ด้วยเข้าไปด้วยนะครับเขาเรียกว่า free wheeling diode ใส่ไปเพื่อป้องกัน ถ้าเราไม่ใส่ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะพัง นะครับ โอเค อันนี้คือใช้ trigger transformer หรือใครจะไปออกแบบเอง หรือจะไปเจอยังไง จะใช้แบบ opto coupler ก็ได้ แต่ข้อดีของ เอาดูวงจรนี้นะครับ ตัวนี้หม้อแปลงเนี่ย จะเห็นว่าขด secondary มีกี่ชุดครับ1ชุด ใช่ป่ะครับ แต่ถ้าเรามาพันเองเราสามารถเพิ่ม secondary เป็น2ชุดได้ พอเพิ่ม secondary 2ชุด นั่นหมายความว่าไอสัญญาณพัน
สูงขึ้น
จะเพิ่มขึ้นไม่ใช่สูงขึ้นดิเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ก็คือมี2ตัว สมมติตัวนี้ให้ข้างบนถ้าตัวนี้เป็น
แตกขึ้นไป
T1 ตัวล่างเป็น T2 ก็หมายความว่าถ้าเป็นเราใช้ secondary 2ชุด เราก็จะได้ T1 2ชุด T2 2ชุด พอ T1 2ชุด T2 2ชุดเป็นไงครับเราสามารถที่จะ เปลี่ยนวงจรนี้เป็นอะไรครับจาก half control ก็หมาย half control คือใช้ไทริสเตอร์2ตัวไดโอดด้านล่าง2ตัว เปลี่ยนจาก half control เป็นอะไรครับ full control ได้เลยก็หมายความว่าไอตัวที่ทำงานพร้อมกันเนี่ย แต่ละ cycle นะครับ T1 จะทำงานพร้อมกับ T2 แต่ถ้าเราทำเป็น full control ไอตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นทรานซิสเตอร์ได้เลยเปลี่ยนเป็นSCR หรือไทริสเตอร์ได้เลย ก็โดยใช้สัญญาณที่แยกมาก็คือ ที่มันมีอะไรครับหม้อแปลง2ชุดเนี่ยที่มี secondary 2ชุดเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้ ก็คือแค่พันเพิ่มเข้าไปนั่นเอง เสร็จแล้วในส่วนของ DC control ก็คือเอาเข้า analog ใช่ป่ะครับตัวนี้ analog เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเข้า analog analog สัญญาณ analog ตัวนี้เพราะว่าตัวอะไรครับมันมี analog input อยู่ใช่ป่ะครับ เขาทำอะไรครับทำ voltage divider เอาไฟ 5 โวลต์มาผ่าน R10K เพราะนั้นตัวนี้ก็ปรับได้ 0 ถึง 5 โวลต์ เป็น DC control เพราะนั้นเราก็ปรับ R ตัวนี้เพื่อที่ทำหน้าที่ในการอะไรครับ ปรับแรงดันที่นี่ นะปรับแรงดันที่นี่ เสร็จแล้ว ดูนะครับไปเทียบกับ TCA 785มันจะสัญญาณซิงค์เข้าทางไหนเนี่ย เมื่อกี้นี้ control voltage เราเห็นแล้วเป็น volume แล้วสัญญาณซิงค์เข้าทางไหน เห็นว่าตรงนี้เป็น supply ใช่ป่ะ supply ที่เราจากไหนครับเราเสียบปลั๊กเอาใช่ไหม ตรง supply มันมีอะไรครับนี่ชุดนี้ เป็น voltage divider จาก voltage divider ใช้อะไรครับ ใช้ไดโอดต่อ กับหัวกับหางกัน ตัวนี้เป็นตัวสร้าง สัญญาณ sinc ขึ้นมา ตัวนี้เป็น sine wave นะครับ sine wave ปุ๊บ sine wave บนล่าง สมมติว่า sine wave บนล่าง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แรงดันคร่อมตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นพันออกมานะครับ เป็นสัญญาณพันคร่อม ไดโอด เพราะว่าเมื่อไดโอดมันนำกระแสมันมีแรงดันตกคร่อมอยู่ประมาณ 0.7 โวลต์ใช่ป่ะ เพราะนั้นมันจะได้พันบวกลบ 0.7 โวลต์ แล้วก็ส่งเข้ามาที่ <coughs> op amp ตัวนี้ op amp ตัวนี้ op amp ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ ในการ อะไรครับ ส่งสัญญาณพันเข้ามาที่ เข้าที่นี่ดิเข้าที่นี่ ขานี้ขา เบอร์อะไรไม่รู้ละมองไม่เห็นนะครับปุ๊บสัญญาณพันเข้าที่นี่ ส่วนไอ้สีแดงเมื่อกี้ย้อนกลับ สีแดงนี่เป็น supply 5 โวลต์จากบอร์ดนะครับ 5 โวลต์จากบอร์ด มาทำ voltage divider ให้กับอนาล็อกตัวนี้ทางหนึ่ง แล้วก็มาเลี้ยง op amp ตัวนี้นะครับ มาเป็นไฟเลี้ยง แต่สัญญาณพัน ตามเส้นสีดำก็จะมาส่งเข้านี้ ตัวนี้เป็นก็คือเป็น synchronize นะครับ สัญญาณ sync ก็เปลี่ยนจาก sine wave เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของโปรแกรม นะ แล้วถ้าเราเลือกวงจรนี้นะครับ <coughs> เราอาจจะไม่จำเป็นต้องต่อเป็น อันนี้เป็น control rectifier แต่ถ้าเราเอาอะไรครับ เอา SCR แค่ 2 ตัวต่อกับหัวกับหางกัน เหมือนที่เราทดลองในนี้ เอา SCR ต่อกับหัวกับหางกัน เนี่ย มันก็เป็นอะไรครับ เป็น AC control หรือวงจรชัดๆ เราไปดูในอะไรครับ ใน single phase AC control ได้ ก็จะกลายเป็น วงจรหรี่ไฟ ถ้าเป็นหลอดไฟนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้วงจรนี้ output จะเป็น DC แต่ถ้าต่อเป็นอะไรครับ AC back to back ก็จะกลายเป็น AC นะครับ ดูแล้วเกินความสามารถไหมครับ <coughs> เอาครูรถนะ จำเว็บไซต์เอาเองนะ ครูไม่แน่ใจครูอัดคลิปไว้เปล่าวะ เสร็จแล้วมีรายละเอียดอะไรให้ไหม มีตัวอย่างโน้ตไหมพวกเรา ถ้าเขาไม่มีตัวอย่างโปรแกรมให้นี่เราคิดว่าเราจะไปรอดไหมนะ
ขอทูไทยครับอาจารย์
มีแล้วเนี่ย มีแล้วเนี่ย แต่ซอสโปรแกรมอยู่ไหนก็ลองไล่หาดู ก็ อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ยกขึ้นมานะครับ ใครอาจจะไปหาเจอเพราะว่าเดี๋ยวนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีอะไรให้ครับ เอ้ยตัวนี้เป็นหน้าช่องนี่ว่าเป็น Windows นี่เพราะฉะนั้นเราสามารถ หน้าที่จะ มันดูได้หมดไหม ลองไปไล่ดูนะครับ นี่ก็อธิบายโปรแกรมใช่ป่ะ หรือโปรแกรมทั้งหมด นี่เห็นไหม Full Arduino Code อ่านแล้ว ใช่ไหม นี่ทั้งหมดเลยใช่เปล่าครับ
Ctrl C ครับอาจารย์
เอาที่เราถนัดอ่ะ <coughs> เอาที่เราถนัด เปิด ถามว่า จากที่มีอยู่เนี่ยเราทดลองเบื้องต้นได้อย่างเนี่ย Copy โปรแกรมปุ๊บ ทีนี้ก็ต้องไปลอง compile ดูนะครับ ว่ามันผ่านไหม นะครับ หน้านี้ละทีนี้กลับมาดูวงจรถ้าเรายังไม่มีของอ่ะ ไอ้พวกนี้ยังไม่มียังไม่ได้สั่งซื้อยังไม่ได้สั่งซื้อไอ้นี้ไม่มีเลย มันจะทดลองอะไรได้บ้าง แต่สังเกตดูตรงนี้นะครับตรงนี้มันรับ220โวลต์นะครับตัวนี้เป็น high volt นะครับระวังด้วยเวลาทดลอง ถ้าทดลองไม่ดีก็พังทั้งบอร์ดแล้วก็ลามมาที่ USB เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ นึกภาพออกไหม
มืดปิวแล้วครับอาจารย์
ดิวไหมตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องระวังนะครับหรือตรงนี้ฝั่งนี้เราจะเปลี่ยนเป็น AC แรงดันต่ำก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็น AC แรงดันต่ำก็คือใช้หม้อแปลงที่แรงดันต่ำก็ได้พอใช้แรงดันต่ำไอ้ตัว voltage divider ตัวนี้ต้องคำนวณกันใหม่นะครับดูให้ดีตัวนี้ดูให้ดี <coughs> ตัวนี้เป็นจุดของสัญญาณซิงค์เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีหรือเรามีแค่นี้ LM 393ตัวนี้คุณว่าไม่ถึง10 บาท คุณต่อแค่นี้ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้เสียบจากอะไรครับไฟ AC ได้ใช่ไหมครับ ไฟ AC ก็ได้ หรือถ้าคุณกลัวไฟดูดคุณก็หาหม้อแปลงแล้วก็มาทำแรงดันที่ต่ำลงก็ได้ปุ๊บทดลองแล้วก็ดูว่ามีสัญญาณพันไหมเพิ่นว่าเราไม่เจอกัน ไม่มีสโคปวัดสัญญาณพัน สัญญาณพันตัวนี้ความถี่ของมันก็ประมาณเท่าไหร่ครับ50ก็50 เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับปุ๊บ แล้วก็ ต่อดูนะครับปุ๊บ ลองโปรแกรมถ้า compile ผ่าน ก็อัปโหลดปุ๊บ มีแล้วก็เช็คดูว่ามีสัญญาณพันหรือเปล่า เราสามารถทดลองเบื้องต้นได้ก่อนใช่เปล่าครับถ้าไอ้พวกนี้ยังไม่มีโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะครับ ก็เริ่มดำเนินงานได้เลยนะครับ ก็น่าจะ <coughs> ก็คือเป็นการพ่วงของในส่วนของวิชาไมโครเข้าไปด้วยเลย แต่ทีนี้ไอ้ที่สิ่งสำคัญนะครับ เมื่อกี้เรามีตัว source code อยู่เนี่ย source code นี่คุณต้องไปทำความเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าจับยัดใส่แล้วดีอกดีใจ แต่ในนี้เป็นไงครับ อธิบายไม่ได้เลยมันคืออะไรบ้างเนี่ย มันก็ไม่ควรผ่านใช่ไหมครับ เนี่ยแค่นี้วงจรไม่เยอะเนี่ย อันนี้เป็นสิ่ง อันนี้เป็น waveform ที่เขาใช้ scope วัดนะ แต่ตัวนี้มันเป็น control rectifier มันก็เลยออกมาเป็นคลื่นคลื่นเป็นแบบ DC อย่างนี้ หรือไม่จำกัดนะครับ ไอ้คู่ไหนมีอะไรที่มานำเสนอที่ดีกว่านี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ขั้นต่ำคือเป็นไปในแนวนี้นะครับ โอเคไหมครับ โอเคนะครับครูโอเคเลย
โอเคครับ